สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลของเมื่อคืนกันนะครับ ตามมาที่คาราบาวครับรอบที่ 3 ไบรตันชนะ สวอนซี 2-0 วูฟเสมอในเวลาสเปอร์ 2-2 วูฟแพ้จุดโทษสเปอร์ไป 2-3 นะครับ มิลวอลแพ้ เลสเตอร์ 0-2 มาดูคู่ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้เวสต์แฮม 0-1 อาร์เซนอลชนะ FC วิมเบิลดัน 3-0 เชลซีเสมอในเวลาแอสตันวิลล่า 1-1 ชนะจุดโทษ 4-3 นะครับ ตารางคาราบาวครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ เชลซีเจอเซาท์แฮมป์ตัน อาร์เซนอลเจอลีดนะครับ สโต๊กเจอ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ เวสต์แฮมเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่ต่อไปลีดเจอไบรตันนะครับ เบอร์ลี่เจอสเปอร์นะครับ ควีนส์ปาร์คเจอซันเดอร์แลนด์นะครับ เบรสตันเจอลิเวอร์พูลนะครับ มาดูผลฟุตบอลลาลิก้านัดที่ 6 เซบีย่าชนะบาเลนเซีย 3-1 เอสปันยอลชนะอาราเบส 1-0 บียาริล ชนะเอลเช่ 4-1 ริวมาดริดชนะมายอร์กาถล่มไป 6-1 ครับ เรามาดูตารางคะแนนนะครับ อันดับ 1 ก็ยังเป็นเรอัลมาดริดอยู่มี 16 คะแนน อันดับ 2 ก็แอตเลติโกมาดริดมี 14 คะแนน อันดับ 3 เซบีย่ามี 11 คะแนน อันดับ 4 บาเลนเซียมี 10 คะแนน อันดับ 5 กาโยมี 10 คะแนนครับ มาดูโซนท้ายตารางแล้วกันครับ อันดับ 19 ก็เคตาเฟ่มี 0 คะแนน อันดับที่ 20 อาราเบสสุดท้ายเลยมี 0 คะแนน มาดูผลของเซเรียอานัดที่ 5 สเปเซียแพ้ให้กับยูเวนตุส 2-3 ซาเลโตนาน่า เสมอกับเวโรนา 2-2 เอซีมิลานชนะเวเนเซีย 2-0 กายาลีแพ้ให้กับเอมโปลี 0-2 ครับ มาดูตารางกันนะครับ อันดับหนึ่งก็ยังเป็นอินเตอร์มิลานมี 13 คะแนน อันดับ 2 มิลานเอซีมิลาน 13 คะแนน อันดับ 3 นาโปลี 12 คะแนน อันดับ 4 อัตาลันตามี 10 คะแนน อันดับ 5 ก็โรม่านะครับ 9 คะแนน มาดูโซนท้ายตารางนะครับ อันดับ 19 กายาลีมี 2 คะแนน อันดับที่ 20 ท้ายตารางเลยนะครับ ซาแลติน่า มี 1 คะแนนครับผม มาดูผลลีกเอิงนัดที่ 7 นะครับลิวชนะ แลน2-1โมนาโกชนะแซงเอเตียน3-1แลนชนะถล่มไป6-0แกมงฟุตนะครับ น้องชนะ เบลส3-1มงปริเย่เสมอกับบอกโด3-3ครับผม แมตก็แพ้กับเปเช1-2ครับลียงชนะ ซัว3-1ลองแพ้กับสตาร์บุก0-1อองแชเสมอกับมาร์เซ่0-0ลอลียงชนะนีส1-0ครับ มาดูตารางคะแนนกันนะครับ อันดับหนึ่งก็ยังเป็นคงปารีสแซงต์แชร์แมงมี 21 คะแนน อันดับ 2 มาร์เซมี 14 คะแนน อันดับ 3 อองเช่มี 12 คะแนน อันดับ 4 ลองมี 12 คะแนน อันดับ 5 ลอริยงมี 12 คะแนนครับ มาดูโซนท้ายตาราง 2 อันดับ อันดับ 19 เซงเอเตียนมี 3 คะแนน อันดับที่ 20 สุดท้ายเลยนะครับ แมสมีอยู่ 3 คะแนนครับ มาดูผลของเอเลอร์ดีวีซีนัดที่ 6 กัน ไนเจเกนแพ้กับอูเทค0-3อเล็กอีเกิลแพ้กับ PSI Open 1-2 โกกิงเกนแพ้กับ อาร์เนน0-1ชาโวนเสมอให้กับสปาร์ตาลอสเซอร์ดัม1-1 แล้วก็เฟเยนูสชนะเฮโลวีน3-1ครับผม มาดูตารางกันนะครับแจ็คอันเดอร์ดัมก็อันดับ1นะครับมี 16 คะแนน อันดับ2 PSV มี 15 คะแนน อันดับ 3 วีเลมทเวลมี 13 คะแนน อันดับ 4 ฟูเลนไดซอ12 คะแนน อันดับ 5 อูเทรก11 คะแนนนะครับ มาดูโซนท้ายตารางอันดับ 17 อาร์เซมี 3 คะแนน อันดับ 18 สวอนมี 1 คะแนนครับ มาดูผลฟุตบอลเจลีกนัดที่ 32 แล้วกัน FC โตเกียวเสมอกับนาโกย่าแกรมปัส1-1 ตาชิน่าแอนเลอร์แพ้กับคาวาซากิฟอนตาเด1-2 ครับ ฮิโรชิมาก็แพ้กับ โอซาก้า0-1 ครับ มาดูตารางคะแนนกัน อันดับ 1 คาวาซากิมี 72 คะแนน อันดับ 2 โอโกฮาม่ามี 65 คะแนน อันดับ 3 นาโกย่าแกรมปัสมี 54 คะแนน อันดับ 4 ริสเลสโอคามี 51 คะแนนครับผม มาดูโซนท้ายตารางอันดับ 19 โออิตะมี 21 คะแนน อันดับที่ 20 โยโกฮาม่ามี 18 คะแนนครับ เรามาดูผลฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2021 นะครับ รอบ 16 ทีมสุดท้าย รัสเซียก็ชนะเวียดนามไป 3-2 เวเนซุเอลาก็แพ้ให้กับโมร็อกโก 2-3 เวียดนามกับ เวเนซุเอลาก็ตกรอบนะครับ ส่วนรัสเซียกับโมร็อกโกก็เข้ารอบ ต่อไปครับ